สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัณชวิชผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ช่อง Channel ฮวงจุ้ยชนะจนกันนะครับ ก็อาจารย์ขอแนะนำตัวนะครับ อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยนะครับ ให้เป็นที่ปรึกษาธุรกิจต่างๆนะครับ ไม่ว่าบริษัทกิจการร้านค้าหรือออกแบบบ้านตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ โดยยึดหลักฟ้าดินคนนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นความสำเร็จให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายนะครับ อันนี้ก็คือเคล็ดวิชาในการจัดวิชาฮวงจุ้ยนะครับ ที่ยึดกับชะตาฟ้าดินคนนะครับ คนเราจะเฮงได้นะครับ เมื่อชะตาฟ้าหรือเวลาหรือโอกาสนั้นมาในเวลาที่ดีนะครับ แล้วก็ส่งเสริมด้วยชัยภูมิก็คือฮวงจุ้ยที่ดีนะครับ สุดท้ายนั้นก็ต้องมีชะตาคน ต้องมีความอดทนภาคเพียร ก็จะนำความสำเร็จมาถึงตัวท่านได้นะครับ ตอนนี้อาจารย์ก็มีรับดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับ ก็ท่านใดที่ไม่สะดวก ในการเดินทางหรืออยู่ต่างประเทศนะครับ ก็สามารถติดต่อแอสไซน์ไลน์อาจารย์มาได้นะครับ เข้ามาปรึกษาเบื้องต้นนะครับ ในการดูเบื้องต้นของว่าตำแหน่งทิศทางของบ้านเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เราจะมาตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นนะครับ ก็หลักๆเราจะมาดูเรื่องประตู มีโชคลาภไหม เตาไฟส่งเสริมอำนาจบารมีไหม หัวเตียง เจ้าที่นะครับ แล้วก็ชัยภูมิตี่ลี่ภายในของแปลนบ้านกันนะครับ ก็เรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกอาจารย์ขอขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ ที่ส่งแปลนมาให้นะครับ ให้อาจารย์มาช่วยวิเคราะห์ให้ แล้วก็สามารถเผยแพร่ในช่อง YouTube ได้เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนที่เข้ามาศึกษาหรือเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการดูหรือตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นไม่ผูกดวงชะตานะครับ เรามาวิเคราะห์กันเลยนะครับเริ่มต้นนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณทางเข้านะครับ ตรงเฉลียงนะครับ จะมีเฉลียงอยู่สองฝั่งนะครับ บันได สามขั้นนะครับ เป็นขั้นขี้นะครับ จำนวนขี้ คือเข้ามาบริเวณเฉลียงนี้เป็นบริเวณลานโล่งนะครับ ถือว่า เป็นลานเหม่งตึงรับกระแสนะครับ เก็บกักพลังงานหรือโชคลาภกระแสกระแสชี่ที่ดีที่เป็นมงคลนะครับ ก่อนที่กระแสชี่ นี้จะเข้าไปสู่ตัวบ้านนะครับ เมื่อเข้าไปสู่ตัวบ้านแล้วนะครับ ก็จะเจอผนังนะครับ แล้วก็มีเห็นห้องพระห้องพระนะครับ ก็ถือว่า เปิดประตูเข้ามาแล้วเจอผนัง ตั้งจุดประธานของบ้านก็ถือว่าจะดีนะครับ อย่างเช่นรูป รูปมงคลต่างๆนะครับ อ่าเริ่มเข้ามานะครับ ขึ้นบันไดมากระแสชีที่ดีก็จะ เป็นอยู่บริเวณลานหนึ่งตึงนะครับ ก่อนที่จะเข้าตัวบ้านนะครับ เป็นลานที่พักบริเวณ ช่วงนี้นะครับ ช่วงประตูหน้าบ้าน ควรวางของให้โล่งนะครับ ไม่ควรวางของขวางอยู่หน้าประตูนะครับ เพราะว่าเป็นการเปิดทรัพย์เหมือนปากของเรานะครับ ถ้าอยากให้มีโชคลาภเข้ามาเยอะๆ บริเวณตรงเฉลียงนี้ควรจะเป็นลานโล่งที่ดีนะครับ ในการที่เหนี่ยวนำกระแส ชี่หรือที่เป็นมงคลเข้ามาสู่ตัวบ้านนะครับ ส่วนประเด็นประตูนะครับ เป็นประตูบานสไลด์นะครับ ถามว่าผิดหลักฮวงจุ้ยไหม ไม่ผิดนะครับ แต่ถ้าตามตำราเขาจะนิยมเปิดผลักเข้านะครับ แบบนี้ แต่ถามว่าถ้าตามหลักของวิชาที่อาจารย์ได้ศึกษามาคือตำแหน่งประตู ควรที่จะอยู่ตกตำแหน่งที่เป็นโชคลาภนะครับ ดังนั้น ต้องมาคำนวณทิศทางองศาของตัวบ้านนะครับ ว่า อยู่ทิศทางองศาที่เท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับ สิ่งที่เราจะสังเกตอีกทีหนึ่งก็คือเมื่อกระแสชี่เข้ามาแล้ว จะมากระทบกับตัวประธานบ้าน อย่างเช่นเราตั้งรูปมงคลนะครับ ต่างๆ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ให้กับ ชัยภูมิของภายในบ้านเรานะครับ และอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ โดยจากแปลนนี้แล้วอาจารย์คิดว่า ตำแหน่งประธานบ้านน่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ตำแหน่งประธานบ้านเป็นผนังทึบถือว่าดีนะครับ เป็นจุด center ของหลังบ้านนะครับ ถือว่าออกแบบได้ดีนะครับ แต่ก็ต้องมาวัดระยะจริงๆของขนาดบ้านนะครับว่า ระวัง ตำแหน่งหน้าต่างตรงนี้ครับ ถ้าตำแหน่งประธานตกตำแหน่งหน้าต่างตรงนี้จะทำให้ มีปัญหา กับคนในครอบครัวนะครับ เพราะว่าประธานเสียนะครับ ประธานของบ้านนั้นคือเป็นหลักเลยนะครับ จะทำให้เกิดอุปสรรคปัญหาทั้งเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพนะครับ ต้องควรระวังนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราติดรูปมงคลแล้วนะครับ เราก็ไปดูเตาไฟนะครับ เตาไฟนี้กับซิงค์น้ำถือว่าออกแบบได้ดีนะครับ อยู่ในแนวเดียวกันและมีระยะห่างนะครับ ถือว่า ออกแบบได้ดีนะครับ น้ำไม่พิฆาตไฟนะครับ ตำแหน่งเตาไฟไม่ตรงกับประตูนะครับ ถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าจะให้ตำแหน่งเตาไฟนี้ ส่งเสริม คนในบ้านก็ต้องมาดูดวงชะตากันอีกทีนะครับ แต่โดยชัยภูมิ เบื้องต้นถือว่าโอเคนะครับ สิ่งที่ควรระวังในห้องครัวก็คือ บริเวณหน้าต่างนี้นะครับ ถ้า คนภายนอกมองเห็นถึงครัวนะครับ เข้ามา มองเข้ามานะครับ ถึงครัว ก็จะทำให้ความลับในครอบครัวเรารั่วไหลได้นะครับ ก็ควรระวังไว้นะครับ อาจจะมีบานเกล็ดหรือติดผ้าม่านทึบนะครับ ส่วนประตูหลังบ้าน ไปที่ซักล้างก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เราย้อนกลับมานะครับที่ ห้องน้ำหนึ่งนะครับ ซึ่ง ตรงกับทางเดินนะครับ เพราะว่า กระแสชี่จากห้องน้ำห้องครัวนะครับ พุ่งมาถึงห้องน้ำเป็นแนวที่เป็นกระแสชี่ที่แรงเกินไปนะครับ ควรจะปิดประตูตรงนี้นะครับ แล้วเปิด ประตูตรงนี้แทนนะครับ สลับกันนะครับ ต่อไปเรามาดู ห้องนอนหนึ่งนะครับ หัวเตียงทึบถือว่าดีนะครับ โต๊ะทำงานนะครับ ก็ให้ระวังนะครับ หันหลังให้ประตูนั้นถือว่าไม่ดีนะครับ คุณอาจจะโดน ถ้าคุณนั่งทำงานตรงนี้ อาจจะทำให้หุ้นส่วนนั้น โกงได้หรือ มีปัญหาเรื่อง ลูกน้องไว้วางใจไม่ได้เอาปัญหามาให้เราตลอดนะครับ ก็ให้ควรระวังนะครับ ถ้าให้ดีนะครับ ควรจะหามุม ที่ดีกว่านี้นะครับ ห้องน้ำสองนะครับ เรามาดูกัน อยู่ใกล้บริเวณประตูทางเข้าเป็นการแยกโซนอยู่นะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ในการวางผังแปลนนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูห้องนอนสองกันนะครับ ห้องนอนสองนะครับ หัวเตียงควรทึบนะครับ ควรทึบนะครับ ไม่ควรมีหน้าต่างนะครับ หน้าต่างด้านข้าง ถือว่าดีไซน์ออกแบบได้นะครับ แต่ตรงหัวเตียงควรเป็นผนังทึบนะครับ ก็โดยสรุปนะครับ แปลนบ้านหลังนี้นะครับ อาจารย์ไม่แน่ใจว่าหลังคาจอดรถเขาจะทำเพิ่มหรือเปล่า เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนนะครับ ลักษณะบ้านมีเว้าแหว่งนะครับ นิดหนึ่งก็คือบริเวณนี้ ถ้าดูทิศทางองศาแล้วนะครับ ตกตำแหน่งคนในบ้านก็จะอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะครับ ก็โดยภาพรวมนะครับ แปลนบ้านนี้ ถือว่าออกแบบมาได้ดีนะครับ อาจารย์ถือว่าออกแบบมาได้ดีนะครับ แต่ให้ระวังนะครับ ระวัง บ้านนี้ เก็บ ความลับไม่อยู่นะครับ ก็นี้ก็เป็นการออกแบบเบื้องต้นนะครับ ที่อาจารย์วิเคราะห์นะครับ ยังมีรายละเอียดอีกมากมายนะครับ ที่ต้องมาวิเคราะห์เพิ่มเติมอย่างเช่น ทางน้ำเข้านะครับ มิเตอร์น้ำเข้ามาทางนี้จะได้เสียงแซยังไงนะครับ แท้งน้ำนี้วางแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ และน้ำเข้าน้ำออกนะครับ ว่าจะได้ตำแหน่งที่เป็นโชคลาภไหม ประตู ทางเข้าหลักมีตกตำแหน่งโชคลาภไหม ประตูออกหลังบ้านได้ตำแหน่งส่งเสริมไหมนะครับ ก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยนะครับ แต่ถามว่าโดยภาพรวมถือว่าดีนะครับ ก็สุดท้ายนี้อาจารย์ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ ถ้าท่านใดอยากจะปรึกษาตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นนะครับ ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็พิมพ์เข้ามา แอดไซน์ ไลน์ อาจารย์ได้นะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ แอดไซน์ แอล โอ จี โอ แปด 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 นะครับ เข้ามาปรึกษาได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าไม่ถูกดวงอาจารย์จะช่วยดูให้ฟรีเบื้องต้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปนี้ อาจารย์จะทำคอนเทนต์หรือทำเนื้อหาเกี่ยวกับฮวงจุ้ยมาให้ดูเป็นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ